สวัสดีครับ อยู่กับผม DJ.NOMAD และเกม Skylander นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ไวล์ดสตอร์ม นะครับ ก็เป็นฮีโร่อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในตระกูลของธาตุลมนะครับ ซึ่งมาคู่กับStorm Blade นะ แต่ว่า Storm Blade เนี่ยจะครบเครื่องกว่าเรื่องสกิลหมู่นะครับ ส่วน ไวล์ดสตอร์ม เนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านศัตรูแบบเดี่ยว แล้วก็มีลูกเล่นที่หลากหลายกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ความเก่งเนี่ยผมว่าดีคนละอย่างเดี๋ยวผมพามาดูก่อนละกันว่ารายละเอียดเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย มานะครับ มาดูกันที่เกียร์นะครับ เกียร์ของเขาเนี่ยจะมีอาวุธ 1 หมวก 1 เกราะ 2 ถุงมือ 1 รองเท้า นั่นก็แปลว่า damage เนี่ยยังไม่ได้จัดจ้านมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็มีถุงมือที่เอามาหนุน damage ได้ แล้วก็มีรองเท้าที่เราจะเลือกเป็น option เพิ่มความถึก หรือจะเป็นทางด้านการจู่โจมแม่นยำหรือเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ส่วนเกราะก็อย่างที่เห็นแล้วก็หมวกนะครับ ก็คือเราสามารถเน้นเอาออฟคริต้านสถานะหรืออะไรก็ได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีแววว่ามันจะเป็นกึ่งกึ่ง damage นะกึ่งกึ่ง damage กึ่งกึ่งแท้งแต่มันไม่ได้แท้งแบบยั่วยุไง แต่มันยืนได้นานอะไรประมาณเนี้ย ถามว่าตีแรงสู้เอมเบอร์ได้ไหมนะเอมบูสหรือเอมเบอร์วะเอมบูสเอมบูสเอมบูสเนี่ยตบหนักกว่านะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยการใช้เนี่ยจะหลากหลายกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสกิลกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมเอามาที่สกิลแรกนะครับ ถ้าผมกลับไปเป็นแบบ Original Level 1 เลยเนี่ย จะเห็นได้ว่าท่าเขาเนี่ยจะใช้ mana เยอะมากนะ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่ามันเยอะยังไงนะ มาดูก่อน ก็คือพายุสลาตันนะครับ ใช้ mana 3นะครับ cooldown 2ลดความอึด1นะครับทำ damage 78%ใส่ศัตรู1ตัวนะครับหากศัตรูโดนโจมตีเนี่ยมีโอกาส 45%ที่จะทำให้หลบหลีกเนี่ยลด 3%แล้วก็มีโอกาสทำให้น็อกได้นะครับ ถ้าเกราะศัตรูเนี่ยแตกไปแล้วนะครับ หรือความอึดเนี่ยหมดแล้วก็ทำให้ล้มได้นะ ส่วนสกิล2นะครับ รอยแผลอัศนียบาทนะครับ อ่านถูกต้องไหมเออถูกต้องรอยแผลอัศนียบาทก็จะทำ damage ถึง 112%ศัตรู1ตัวและมีโอกาส 75%ที่จะเสกเอฟเฟกต์ช็อตเป็นเวลา 2 turn นะเอฟเฟกต์ช็อตเนี่ยก็อยู่ในตระกูลของสายเจาะเกราะลดความถึกนะครับ ก็ถือว่าดี สกิล3ครับปลดแอกหรือสกิลแปลงร่างนั่นเอง เมื่อเราเนี่ยใช้แล้วเราไม่ได้อัพเลเวลเลยเนี่ย บอกได้เลยว่าเปลือง mana มากนะ กดที turn หนึ่งหายไปครึ่งแถบอ่ะแปลงร่างเนี่ย แต่ว่าก็มันมีวิธีอยู่ที่passive นะที่แปลงร่างได้โดยที่ไม่ต้องกดสกิลนี้นะครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยเมื่อแปลงร่างนะครับก็จะมีโอกาสนะครับเสกเอฟเฟกต์ช็อตไฟฟ้าใส่ศัตรูทั้งหมด 2 turn ด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้ทำ damage อะไรเพิ่มเติมนะครับ มีแค่โอกาสทำให้ศัตรูช็อตนะครับผมถ้าอ่านไม่ผิดนะ เรามาดูกันบ้างมีอะไรอีกแล้วนี่ครับ passive เจ้าสายฟ้านะครับผมซึ่ง skill นี้ก็คือจุดเด็ดเลย ที่ทำให้เขาแปลงร่างได้โดยที่จะไม่ต้องใช้ mana นั่นเองนะแล้วก็เพิ่ม ATK แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสเป็นใบ้ผมขอใช้คำว่ามีโอกาสนะครับเพราะว่าคำว่าใบ้เนี่ยไม่ได้ติด 100% ถ้าศัตรูมีต้านสถานะเยอะเนี่ยใบ้มันก็อาจจะไม่ติดก็ได้นะแต่แล้วเรามาดูกันดีกว่านะว่ารายละเอียดเป็นยังไง หากพรรคพวกนะครับยกเว้นตัวเองอยู่ในสถานะร่างแหลกหรือน็อกนะครับจะแปลงร่างและเพิ่ม ATK ก็ตามนั้นนะครับก็คือถ้าคนอื่นในทีมเนี่ย เกราะหมดความถึกหมดหรือลงไปนอนลงไปน็อกเนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะแปลงร่างเลยของขึ้นเลยเฮ้ยทำเพื่อนกูเหรอเฮ้ยสู้ตายอะไรประมาณนี้นะก็ประมาณนี้ส่วน skill leader นะครับก็ไม่พลาดเป้านะครับเอฟเฟกต์ผู้นำก็ประมาณนี้นะครับเพิ่มความแม่นยำ10ให้พรรคพวกในทีม2 turn นะครับหากศัตรูหลบได้เนี่ย แต่ให้เพิ่มตัวเองก็ตอนนี้เท่ากันอยู่เดี๋ยวเรามาดูแบบ Awake หรือ6ดาวม่วงกันดีกว่านะครับเมื่อแปลงร่างแล้วเนี่ย ดาบเนี่ยผมชอบดาบแบบเก่ามากกว่าดาบแบบเก่ามันแลเท่กว่าแบบใหม่มันแหลมอะมันสีฟ้าๆมันไม่ค่อยสวยนะแต่ว่าชุดเกราะเนี่ย ก็สวยขึ้นนะ ขออนุญาตเพื่อนๆสักครู่นะครับ แปลงร่างเนี่ยเหมือนกันผมเคยอ่านไว้ในเทปที่แล้วว่าถ้าแปลงร่างแล้วจะเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูแบบแปลงร่างยังไม่แปลงร่างก่อนนะถ้ายังไม่แปลงร่างเนี่ยคมมีดอัศยบาทเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับเป็นคมมีด วายุเนี่ยเปลี่ยนเป็นคมมีดนั่นเองนะครับก็จะทำ ATK นะครับใส่ศัตรู1ตัว3ครั้งนะฮะการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยทำให้ ศัตรูเนี่ยมีโอกาสหลบหลีกลดลงถึง3 turn นะผมว่ามันน่าจะ stat ได้นะถ้า3ครั้งเนี่ยยังไม่ได้ test เหมือนกันว่า stat ได้ไหมนะครับ stat ได้ก็ถ้ามันลดทุกครั้งก็ลด 60% เลยนะโดยประมาณถ้าผมพูดไม่ผิดนะครับเพราะผมก็ยังไม่เห็นใครทำคลิปแบบจริงจังสักทีนะตัวนี้ แล้วก็รอยแผลพายุข้างนะอัปเกรดมาจากรอยแผลอสนียบาตนะครับก็กลายเป็นคลั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำ damage 150โอ้แรงนะเนี่ยใส่ศัตรู1ตัวนะฮะโดยมีโอกาส 80% ที่จะเสกเอฟเฟกต์ช็อตนั่นเองก็ยังอยู่ในการช็อตอยู่ดีนะฮะ โอกาสติดก็เพิ่มขึ้นคือชาตินี้โดนแล้วมีโอกาสช็อตแน่นอนอ่ะสูงค่อนข้างสูง แล้วก็ skill 3นะครับอสูรสายฟ้าจำแลงนะครับก็หลังจากอัปเกรดแล้วเนี่ยก็คืออย่าปลดแอกนี่กลายเป็นอสูรสายฟ้าเลยทีเดียวนะครับอสูรสายฟ้านี่หน้าตาไม่เปลี่ยนจริงหรอ หน้าตาเหมือนเดิมใช่ป่ะ เหมือนเดิมก็เหมือนเดิมวะ มาดูตรงนี้กันต่อ ก็คือหลังจากเปลี่ยนเนี่ยก็จะลดการใช้ mana นะครับเหลือแค่3นะครับเราอัพเต็มนะแต่ปกติเราก็อาจจะไม่ได้อัพเต็มกันนะครับแต่ว่าถ้าเล่นกันมาถึงระดับนี้14-15 วันลงอินหน้าปลดแอกอะไรได้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า skill ถ้าคุณเล่นตัวนี้เป็นตัวหลักเนี่ยคุณน่าจะปลดเต็มไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันซึ่ง passive ของเขาเนี่ยก็จะมี ให้อัพ ATK ที่เพิ่มขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมจาก5ก็เพิ่มมาถึง25เลยถ้าเราอัพเต็มนะ ส่วน passive ของตัวละครนะครับก็ความแม่นยำเนี่ยปกติเนี่ยจะ10กับ10ใช่ไหมแต่อันนี้ก็จะเป็น20แล้วครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเอฟเฟกต์30ก็เท่ากับว่า ถ้าอัพเต็มเนี่ยมีโอกาสทำให้ติดสายฟ้าเนี่ยเพิ่มถึง 100% เอา 100% ก็ยังไม่ติดนะครับถ้าศัตรูมีต้านเยอะกว่านะครับบอกไว้ก่อนอ่ะเสร็จแล้วมาดูใส่อสูรสายฟ้าจำแรงแบบยังไม่6ดาวม่วงนะ พุ่งชนเนี่ยก็ทำ damage 127% นะครับลดเกราะ2แล้วก็มีโอกาสทำให้น็อกแล้วก็ควรกระจุยนะครับทำ damage 43% ใส่ตัว1ตัว2ครั้งทุกครั้งที่โจมตีโดนเนี่ยมีโอกาสทำให้ตัดกำลังได้นะครับตัดกำลังนี่ก็ถือเป็น damage ที่ค่อนข้างหนักเลยอื่นๆก็เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูแบบแปลงร่างอย่างนี้นะฮะปึ๊บ skill นี้ก็หูความแรงเนี่ยเพิ่มขึ้น 192% เลยนะครับหากโจมตีโดนมีโอกาส 50% ที่จะทำให้อัตราการหลบหลีกลดลงนะครับก็ถือว่าแรงนะแต่ว่า โจมตี1ครั้งก็แสดงว่าลดได้แค่1อ่ะ แล้วก็กรงเล็บวายุนะครับที่อัปเกรดขึ้นมาเนี่ยก็จะโจมตี46ใส่ ศัตรู3ครั้งและมีโอกาส 50% ให้ติดเอฟเฟกต์นะครับ2 turn ก็เท่ากับว่า ถ้า3ครั้งติดก็เท่ากับ stat ได้ถึง3 scroll นั่นเองนะครับก็ติด3 scroll 2 turn ก็กลายเป็น3คูณ2นะครับก็รุนแรงอยู่เหมือนกันนะส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วครับเรื่องเกียร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูแล้วกันว่าอัพอะไรบ้าง เกียร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเพิ่มความแม่นยำนะเพิ่มคีผมว่าอาจจะไม่ได้อยากได้ความแม่นยำหรอกแต่ว่า เวลาเราตีบวกเราก็อยากได้คีให้ damage มันรุนแรงรุนแรงใช่ไหมแต่ว่ามันก็ได้ประมาณเนี้ย มันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูการลง arena กันเลยดีกว่านะโหอัดในมือถืออัดยากมากเลยบอกตรง หาตัวที่พลังน้อยตบเด็กดีกว่า โหคิงเพนเห็นแล้วไม่อยากเข้าไปยุ่งอ่ะแม่ง <laughs> ไอ้เหี้ยหนีเลย ไม่อยากเข้าไปยุ่งคิงเพนเลยครับ สู้กับทีมไฟดูแล้วกันนะไม่รู้ว่าจะไหวไหมมีอีเลปเตอร์ที่มันเป็นตัวชาร์จอะ โหไม่ ข้างบนอะไรอะ โหแม่งแต่ละตัวนี่โหดๆทั้งนั้นเลย เอาวะลองก็ลองดูเราต้องมั่นใจในทีมของตัวเองดิถ้าไม่มั่นใจแล้วจะเล่นทำไมวะใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมกด auto ก่อน อ้าวสายฟ้าบวกไปก่อนแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลย งั้นเอาอย่างนี้ต่อยไปก่อน ทีมผมเนี่ยมันก็ยังไม่สุดอะเนาะในสู้ทีมเขาไม่ได้นี่หว่า เพราะว่าทีมเขาเนี่ยเอาเควกแล้วเกือบหมดเลย เอาไงดีล่ะ ศัตรูนี่ติดช็อตไปแล้วใช่ไหม โอเคเราใช้ skill นี้ใส่นะฮะอ้าวไม่ได้ว่ะ ตอนนี้ก็ต้องเอาอีแรปเตอร์ก่อนอีแรปเตอร์มันยั่วยุ โหจังหวะนี้ ต้องกดใบแล้วฮะ แปลงร่างดูซิว่าจะใบได้ไหม นี่ครับใบเรียบร้อยแล้วถ้าทุกคนเห็นนะ ติดแต่กำลังนะฮะโอ้โหอีแรปเตอร์นี่ที่ว่าถึกนี่โดนเข้าไปก็จุกเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับตัว damage ของเราอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ฟาดเข้าไปโอ้โหแต่เบามาก <laughs> ผมว่าเอาสตอม เอาไว้สตอมเนี่ยตบดีกว่า ฮิวหน่อยเพื่อน นี่ก็เป็น arena ระดับ master นะก็จะดูเดือดกว่าระดับล่างๆหน่อยนึง พุ่งชนไป ต้องเอาแทงให้ได้ก่อน แทงมันจะตายแล้วเอานกจากการติดโอ้โหนกแม่งตีไม่เข้าเลย เรียบร้อยครับตัวแทงตายไปแล้ว อ้าวแปลงร่าง ดุดเดี๋ยวนี้จะทำอะไรจะทำอะไร ตบไปตบไปนี่พุ่งชนอย่างนี่ขนาดไม่คีนะท่านผู้ชมถ้าคีนี่โอ้โห damage จะเป็นยังไงวะเนี่ย เราโอ้โหสตอมนี่คือเขาออกท่าได้บ่อยมากนะ cooldown เขาน้อยมากเฮ้ย cooldown หนึ่งว่ะไอ้มันโหดกว่าสเตลเอฟเยอะเลยนะสเตลเอฟเนี่ยคือแบบได้ทุก turn แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวละครระดับ rare หายากอะแต่นี่มันคือระดับตำนานนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าแรงกว่าเยอะ ส่วนนกนี่เบามากเดี๋ยวผมขอไปทำ6ดาวก่อน6ดาวม่วงก่อนรู้สึกว่ายังไม่แรงขนาดนั้นนะ ขอเอาอีเลปเตอร์ไม่ใช่อีเลปเตอร์ดิมันชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ เตอร์เตอร์เตอร์เหมือนกันว่า อีนิกเตอร์โอเคอีนิกเตอร์โอเคช็อตไปก่อน โอ้โหแรงนะเนี่ย damage เท่าไหร่วะ2 ครั้งต้านเอฟเฟกต์ลด เดี๋ยวเราจะทำให้ศัตรูเอาให้ชาร์จอีกแล้วไม่ให้ชาร์จไม่ให้ชาร์จจ้า พุ่งชนเลยนี่นะเรียบร้อยครับท่านผู้ชม เก็บไปแล้วไปควรหน่อย ช็อต ช็อตเดี๋ยวค่อยมารีวิวตัวอื่นต่อ เน้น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  เรียบร้อยครับนอนตายสิไม่ตายว่ะแต่ว่าอมตะก็ รอไป แต่เราสามารถใช้นี่นะครับ ตัวนี้ปลด debuff ได้ ปลด buff อมตะก็โดนปลด buff ได้นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม diamond นี่ก็ค่อนข้างอยู่ยากแล้วนะถ้าพลังไม่ถึงจริงนะครับไม่เควกตัวละครจริงก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ไปแล้วครับสำหรับไวสตอมมาแบบสั้นๆแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ ไปแล้วครับตัวนี้เนี่ยก็บอกตรงว่าพึ่งพาได้ระดับหนึ่งไม่เก่ง skill หมู่แต่ skill เดี่ยวเนี่ยจัดจ้านนะก็ค่อนข้างครบเครื่องอยู่นะครับ ก็ไปแล้วครับใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย